มา วันนี้เราจะมาสุ่ม อัศวิน จักรกล ระดับ ยู อาร์ ไป ฮะ ให้กูสุ่มเหรอ ได้ ให้กูสุ่มคนเดียวเหรอ ดูนะดูนะ ตอนนั้นแม่งสุ่มกูสุ่มฟูจิ สุ่มฟูจิแล้ว คิดแม่งหาย เอายี่สิบใบออกอันนี้แม่งต้องออกเหมือนกันแล้ววะ นี่ แต่ไม่ออกแม่งต้องมีสามสิบใบ ตัวกูตัวกูมีอยู่แล้วเกมนี้น่ะ ไม่การันตีอยู่แล้ว เว้ย แต่มันครึ่งทาง <coughs> มันครึ่งทางแล้วนะ แม่งเลยครึ่งทางแล้วว่ะ รอบที่ห้า การันตีแปดสิบอะ ดูได้ไหมล่ะ เหี้ย กูจะเกลือตามหมดเลยนะ ให้กูจะเกลือตามหมดเลย เอ้ย มันต้องมาพร้อมกับทองเว้ย เชื่อเชื่อกูดิมาพร้อมกับทอง มามามานี่ ไม่การันตี แต่หกสิบใบแม่งเริ่มออก เหี้ย ที่หกสิบใบเริ่มมาเริ่มสุ่มใหม่รอบสอง รอบสองออก ยิง ไม่ใช่เรื่องของปลาหมึก ป้าบเข้าไป แต่ก่อนมันน่าลุ้นกว่านี้อีกเนาะ ตอนที่เป็นระดับทอง ทีนี้พอเป็นสีแดงแล้วมันดูไม่ได้ว่าเราได้สีแดง แต่ก่อนมันจะห้าม กด กดต่อยนี่รู้เลยแม่งได้ทองหรือได้ ตอนนี้ได้ทอง ได้ทองก็ไม่มี มีโอกาสไม่ได้แดง จะกี่ใบแล้ววะ ห้าสิบใบแล้วนะ แหม การันตีหกสิบป่ะเนี่ยของกูเนี่ย คนอื่นเขา ได้เร็วกว่านี้โอ้หกสิบยังไม่ได้อีก ขอก่อนการันตีอ่ะ ขอก่อนการันตีก็พอแล้ว ก่อนการันตี นี่ไงก่อนการันตี กี่ใบแล้ววะ ร้อยใบมั้ง
พอ
ไม่รู้แม่งก็ดังอยู่ดีอ่ะ เสียงเอฟเฟกต์ ไอเสียงเกมเหรอเสียงเกมมันอยู่ตรงไหนวะ
นั่นแหละ
เอฟเฟกต์อันเนี้ยเอฟเฟกต์ ดนตรีหรือเปล่า
เอฟเฟกต์ก็เสียงกดแต่พวกนั้น
อะไรอ แต่เพลงอะเสียงดนตรี อ่าเป็นไง ซุปเปอร์ดำ ซุปเปอร์ดำ จรวดอร่อยเนี่ย โอ้โหแม่งมันหลุดเลทขนาดนี้เลยเหรอ กี่ใบแล้วแจ็ค กี่ใบแล้ว ป้าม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  เหลือเท่าไหร่ โอเค ลูกแก้วมา ต้องการหินแล้วแหละจังหวะเนี้ย เอาหินดีกว่า ลูกแก้วเอามาก็ไม่สามารถสองเราเอาหินดีกว่า แม่งไม่ได้ด้วย ได้หินมาสอง ใช่ไหมได้หินมาสองได้ได้อีกสาม เหลือเชื่อได้แต่หิน ได้หินแค่สอง
อืม
ได้หินแค่สองเนี่ยเนาะ
ถูกไปดิถูกไปดิ
มันเกินไปหรือเปล่าหินสอง
ถูกไปดิ ถูกไปดิ
สุ่มไปร้อยแปดสิบใบก็ได้หินสองเหลือเชื่อ
แต่ถ้ากูก็ได้ยินสองไม่ใช่
ใช่แต่มึงได้ลูกแก้วด้วย
ไม่กูก็ได้ยินหนึ่งด้วย
มึงได้ลูกแก้วด้วยอันหนึ่งก็เป็นอีกอันหนึ่ง
แล้ว
มึงส่งมาดีเอ๊ะ ปั้นไง
เดี๋ยวค่อยปั่น